ไอเด็กคนนี้มาแย่งโทรศัพท์กับคนนั้นคนนี้
ไว้เก็บไว้เก็บไว้ โอ้
เอามา
ยชาร์จแบตอยู่
เอามา
เดี๋ยวไฟช็อต
เอามา
ไม่เอา
เอามา
ไฟดูดไม่ช่วยนะ มีเลือดด้วย ร้อนไหมน่ะนะร้อนไหม ร้อนไหม ร้อน
เด็กดื้อ
เอามา
ข้าวหอมดื้อเปล่า
จัดยิ้วทิ้งเลย
เอ้ยพี่รัฐเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราไปเที่ยวกันนะ แล้วให้ข้าวหอมไปไหม
ให้หอมไปไหม
โอ้ยจะว่าจะพาไปน้ำตกที่ไปมาเนี่ย
วิ่ง
เนี่ยเพิ่งไปกลับมาเนี่ยว่าจะไปอีกเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย
อ๋อบีบีไม่ชวนบีบีไปด้วยเลยบีลาไม่ชวนบีบีไปด้วย
พี่รัฐให้ข้าวหอมไปไหม
ไป
อ้าวทำไมพี่รัฐไม่ให้ข้าวหอมไปอ่ะ
ไม่ได้ร้ายแบบนี้ ไม่รักเหรอ ไอ้สาเราไม่ไหวแล้วนะ
ข้าวหอมนะให้ข้าวหอมไปอยู่นะแต่ว่าต้องขออนุญาตพี่รัฐก่อนว่าพี่รัฐจะให้หนูไปไหม
แต่ไม่ได้แบบนี้ไม่น่ารัก
ให้บีบีไว้ด้วยไหม
ไม่บีบีไม่น่ารักเนี่ยบีบีดูบีบีทำอะไร ต้องทำยังไง อะ อ่าแบบนี้ไม่น่ารักต้องทำยังไงคะ
อ้าวถ้างั้นพี่รัฐเราก็ไปกันสองคนแล้วเนาะ
ไม่อยากไปหนังคน
แล้วตกลงให้ข้าวหอมไปไหม
ไป
พี่รัฐข้าวหอมทำนิสัยไม่ดีเนาะ ปะถ้างั้นเราไปเลือกดูว่าเราจะไปน้ำตกกี่น้ำตกดีนะ
ไม่ให้บีบีไว้ด้วยนะ
อ้าวแล้วบีบีทำนิสัยไม่ดีอ่ะ
อ๋อให้บีบี
ขอโทษพี่รัฐเลย
มาดูทาง
ไปขอร้องพี่รัฐเลยว่า
หาตัวทา
อ้าวเมียไม่ตั้งใจด้วยเนี่ยไม่ได้ไปหรอกทางนั้นอ่ะเขาใหญ่อ่ะ
ออกมา
อุ้ยมันมีช้างด้วยนะที่น้าไปอ่ะ
ให้บีบี
ตกลง พี่รัฐไม่ให้ข้าวหอมไปใช่ไหม
ให้หอมใบ ให้บีกู
ขอขออนุญาตพี่รัฐสิ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ทำไมเป็นทำเหมือนลูกลิงเลยอ่ะ ตกลงไม่ให้ข้าวหอมไปเนาะ
ให้ไป
พี่รัฐให้ข้าวหอมไปเปล่า
ให้ไป
ทำยังไงก่อน
ให้ไปไหม เขาบอกให้ไป
น้าไม่ให้ไป
นะไม่ให้ไป
ให้ไปก็ได้มากอดก่อน ดื้อไหมอ่ะจะดื้อไหมอ่ะ
ไม่ดื้อ
เราไปน้ำตกกี่น้ำตกดีอ่ะ
อ๋ออีกแล้ว น้ำตก ภูเขา